ช่วงนี้ โควิดก็แรงเหลือเกิน นี่ก็ไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วหิวข้าวเหลือเกินสวัสดีครับพี่น้องอาหารกินเล่นสไตล์แจ็คกี้ ไก่อะไรวะไก่ทอดเกล็ดขนมปัง อันดับแรกนะครับพี่น้องเราจำเป็นที่จะต้องหาแป้งกันก่อน
ว่าไงน้อง
มีของใช่ไหม
มีครับ ผมขอชุดหนึ่งต้องงานเงียบนะน้องแถวนี้ชุกชุนตำรวจมัน โอเคครับ
และเราก็ได้มาแล้วนะครับพี่น้องแป้งและก็เกล็ดขนมปังเดี๋ยวเราไปหาไก่กันดีกว่า วันนี้มีข้าวกินแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คุณมาทำอะไรบ้านผม
ผมแค่จะมายืมอุปกรณ์อะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามเข้า
ทำไมไม่ได้เหรอ
ห้ามเข้าครับ
ผมใช้ครัวบ้านคุณไม่ได้เลยเหรอครับ
ไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้เลยเหรอครับ
เอา ขอโทษครับเชิญเลยครับบ้านยินดีต้อนรับทุกคนครับเข้าเลยครับไอสัตว์เข้าไป
พอแล้วไอ้เหี้ย ผมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องยืมครัวของคุณหน่อยนะ และผมก็อยากให้คุณนั้นเป็นลูกมือผม
จักรจี
มึงอย่าหลุดเทแป้งลงไป เทแป้ง
ครับ
นี่ไม่ต้องทำเองนะครับให้คนอื่นทำให้
เออรีบอยู่ครับรีบอยู่รีบอยู่
ใส่น้ำลงไปพอแล้วมึงจะใส่เยอะทำไม และอันดับต่อมาเอาไก่ชุบกับแป้งทอด
ครับ จุบเลยครับ
ชุบให้ทั่วครับชุบไว้แล้วอยู่ในนั้น ให้หมดทุกชิ้นครับเมื่อกี้เราลืมขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งคือการใส่ไข่ผสมกับแป้งแต่เราได้ทำการใส่ไปแล้วเราลืมอัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนตอนที่เธอนัวกับเขา ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำมันลงไปแต่ถ้าใส่ใจผิดคนก็ไม่ได้อะไรกลับมา
กลัวไม่กลัวไม่อ้วนนะ
อันดับต่อไปเทเกล็ดขนมปังรอที่จะเอาไก่ที่ชุบกับแป้งมาลงอีกทีหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปเอาไก่คลุกกับเกล็ดขนมปังแล้วลงทอด
โอเค
Five minutes later.
เอา แดกซะ เครื่องปรุงพิเศษอะ ร้อนนะ ร้อนนะ
อ้าว
อร่อยเหรอ
ร้อนไอ้เหี้ย ผมไม่เคยกินของอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยครับ
ร้อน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 จริงเนี่ย
กดซับให้กูด้วย